ช่อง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 ว่าไปนะ
ใช่
คราวนี้เนี่ย ช่องนี้ก็เป็นอะไร มีวอมีหนีมีวอเมินหนีเมินเชอ รถ ฉวนเรือควายถิงก็สปีดโบ๊ทแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่เราผมแค่ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมบอกว่าทำไมผมเขียนแบบนี้ผมก็แยกเป็นช่องๆให้เลย ช่องนี้ก็เป็นช่องของ อะไรฮะ
วัน
ดูดีๆช่องนี้เป็นช่องของอะไร
เวลา
เวลาใช่มากเลย แล้วตรงนี้เป็นช่องของ
สถานที่
สถานที่และนี่เป็นช่อง ของ ขั้นเฟิงจิงชมวิวไม่ขั้นเฟิงจิงก็ขั้นซีหยางดูพระอาทิตย์ตก
ดู
หมายเหลี่ยงเปยกัวจือซื้อน้ำผลไม้2แก้ว
นาฬิกา
โยยงว่ายน้ำฝูเฉียนดำน้ำตื้น ฉีต้าเสี่ยงขี่ช้างหมายสุยกัวซื้อผลไม้ชื่อฟ้านกินข้าวหมายเยจือจือซื้อน้ำมะพร้าวตรงนี้เป็นช่องของอะไรฮะ
เรีย
กิจกรรมทำอะไรก็ได้ผมไม่แยกนะผมไม่แยกว่าต้องเป็นกินข้าวคือกรรมผมไม่แยกแบบนี้นะผมแยกคือทำอะไรไปเลยทั้งก้อนเลย
กิจกรรม
กินทั้งก้อนเลย นะครับแล้วตรงนี้เป็นช่องของอะไรฮะ
ทาง
ประธานเยี่ยมมากเลย
ประธาน
ผมบอกว่าผมแทรกแล้วกันนะ ผมตึงหนีได้ไหม รอเธอ กิจกรรมได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้รอเธอรับเธอได้ไหม
รอเธอ ได้
ได้ส่งเธอได้ไหม
ได้
ส่งหนีเมินได้ไหม
ได้
ส่งวอได้ไหมส่งฉันได้ไหม
ได้
ก็ได้ช่องกิจกรรมทั้งหมดเลยเยอะมากตรงนี้ นะครับ ยกตัวอย่างมีอะไรใส่อันนั้นทริคง่ายๆมีอะไรใส่อันนั้นยกตัวอย่างเช่นดูก่อนนะ ผมบอกว่า พรุ่งนี้ไป รับเธอที่สนามบินตอน ไหนดีตอนสัก 3 ทุ่มแล้วกัน โจทย์บอกว่ามาฝั่งนี้แล้วกันโอ้มันมาก พรุ่งนี้ไปรับเธอ3 ทุ่มที่ไหนสนามบิน
สนามบิน
โอเคครับพรุ่งนี้มีไหม หาก่อนเลย
จินเทียน มิงเทียน
明天
明天ได้แล้วไป
去
ชื่อ
ชื่อ
รับเธอ เจนี่
เจนี
3 ทุ่ม เลข9ไหม3 ทุ่ม
ใช่
3 ทุ่ม3 ทุ่มช่วงเวลาไหน
กลางคืน
กลางคืน ที่สนามบิน ใครไปรับพรุ่งนี้ไปรับเธอ3 ทุ่มที่สนามบินใครไปรับรถแล้วกัน
เชอ
รถไปรับเธอ รถพรุ่งนี้ไปรับเธอ3
เชอ
ทุ่มที่สนามบิน รถเธอ
是。
โอ้ชัดเจนเลยเรียง
จัดลำดับให้ดี เชอหมิงเทียนหว่านสร้างจูเตียนชี่ตีฉางเจนี่
ว้าว เรียงตัวด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเรียงให้แล้ว
เรียงมาให้แล้ว
ผมเรียงให้แล้ว
จับไปใส่เอาเอง
ดังนั้นจับช่องมันให้ดีจัดช่องมันให้ได้
ประธาน
เวลา
กิริยา ประธานเวลากิริยากิจกรรม
หรือเราบอกว่า พวกเรานึกโจทย์มาอะไรก็ได้ พวกเรา ต้องการไป ดำน้ำที่เกาะ หลีเป๊ะแล้วกันง่ายดี
เป๊ะง่ายดี
พวกเราต้องการไปดำน้ำที่เกาะหลีเป๊ะพวกเรามีไหมฮะ
วอ
你们
你们
วอเมินวอ
我们
我们
我们我们
พวกเรา
จบคอเลย ไปดำน้ำไป
去
去
ชื่อดำน้ำฝูเฉียน
浮潜
ที่ไหนหลีเป๊ะ
ที่
หลีเป๊ะต่อก็จะเป็น
หลีเป๊ะเต่า
ไปวันไหนรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไปเมื่อไหร่ไม่มีต้องใส่ไหมเวลา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพวกเรา我们
我们
去หลีเป๊ะเต่าฝูเฉียนถามว่าต้องการแล้วตรงนี้อยู่ตรงไหนล่ะ
去หลีเป๊ะเต่า 浮潜
นะครับก็我们ต้องการก็ได้เป็นเสริมเข้าไป
要
要
我们要去หลีเป๊ะเต่าฝูเฉียน
เติมเอาเอง
ใช่เป็นลูกเล่นตัวนี้เป็นลูกเล่นแล้วถามว่าจุดจุดจุดคืออะไรล่ะ 然后
ดังนั้น
และ
หลังจากนั้น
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 ยกตัวอย่างเช่นพรุ่งนี้รถไปรับเธอ3 ทุ่มที่สนามบิน แล้วไป
แล้ว
กินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วก็คือคำว่า
然后
然后
然后ไปกินข้าวที่ร้านอาหาร มีไหมมีใครไหมไม่มีไปวันไหนรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่มีไม่มีไปกินข้าวไป
ไปชื่อ
กินข้าวกินข้าว
ชิวฟ่าน
ชื่อฟ่างที่ร้านอาหาร ชานทิงก็จะเป็นวรรคที่สองคือ
ชานติง
เชื่อมด้วยคำว่า然后ใช่ไหมเนี่ยเพราะวรรคแรกไปแล้ว
然后。
อ่า
อันนี้วรรคที่สองเชื่อมด้วยคำว่า 然后ฉะนั้นวรรคแรกไปแล้วเมื่อกี้ลดไปแล้วนั้นต้องตบเบิ้ลด้วยคำว่า然后ไม่มีพูดต่อใครไม่มีไม่มีไม่มี然后去餐厅吃饭ก็ได้ต่อ
然后ไป
เก็ตไหม
เวลาแบ่งอย่างนี้ง่ายเลยนะอาจารย์นะ แต่แบ่งให้ออกนะต้องแบ่งให้เป็นนะ
คัมภีร์มาครับ ต้องแบ่งให้เป็นคัมภีร์มาผมแบ่งให้แล้ว คัมภีร์มา หรือ ไม่ใช่然后ใช้มาได้ไหมจบเลย ถ้าเราแต่งประโยคเธอพรุ่งนี้ไปกินข้าวไหมสมมตินะเธอพรุ่งนี้ไปกินข้าวไหมกินข้าวด้วยกันไหมพรุ่งนี้แล้วแต่เราจะเล่น
นะ
ถามใคร
นี่
นี่ พรุ่งนี้เจอแล้ว明天
ชื่อ
去吃饭เลยไม่มีสถานที่ด้วย去吃饭
ชื่อฟ่าน มา
มาได้
จบ
ไม่เอาละเบื่อแล้ววันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราบอกเป็นนัดวันเวลาเลยได้ไหมชัดเจน นะครับ ผมแบ่งให้แล้ว เดือน9วันที่1เดือน5อันนี้ก็แล้วแต่เราจะไปใส่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ใส่ผมจัดลำดับความใหญ่ไปเล็กให้แล้ว
9月。
จัดให้หมดแล้ว นี่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อย่างเช่น เรือ เดือน12วันที่12ก็ เรือวันที่12ธันวา วันอาทิตย์ภาษาไทยแปลเป็นเรือเนี่ยวันอาทิตย์ที่12ธันวาเนี่ยเรือเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ตอนเช้า 7:30 จ้ายเรือต้องอยู่ที่หมาโถจ้าย หมาโถ เติงหนี่ วันอาทิตย์ที่12ธันวาเรือ ตอนไหนแล้วนะเมื่อกี้ ตอน 9 โมงเช้า รอเธอ ที่ท่าเรือ
ท่าเรือ
ก็จัดล็อกให้หมดแล้ว เอาคำไปลงให้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรม ทั้งหมดไม่แยกกรรม วันนี้เป็น สถานที่ อันนี้คือ เวลาอันนี้คือ ประธานนะครับ คำถามคือประธานคนเดียวได้ไหม
ได้
ได้
ก็ได้มันก็มีอยู่แล้วไงวอหนี เรือ รถ ประธานหลายคนได้ไหม
ได้
ได้ยกตัวอย่างประธานหลายคนก็นี่ไง วอเมิน
我们
ถ้าไม่ใช่วอเมินล่ะแล้วไม่ใช่มีหนีเมินล่ะแต่เป็นประธานหลายคนอย่างเช่น เธอกับฉันไหมเมื่อกี้ที่บอกเธอไปกินข้าวแล้วกับฉันภาษาไทยอยู่ไหนล่ะก็นี่ไงหนีอะไรครับเราตบอย่างนี้เลยได้ หนีเหอ
和
วอ
我，你和我，
อย่างเช่นเราบอกว่า
เธอและฉัน
โจทย์มาบอกว่า วันเสาร์เธอไป กินข้าวที่ ร้านอาหารกับฉัน ไหมโจทย์มาอย่างนี้ วันเสาร์เธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารกับฉันไหมประธานคือใครเธอ
เออ
กับฉันก็นั่นไง วอเหอนี่
我和你
นี่เหอวอก็ได้นี่แล้วแต่ นี่เหอวอวันเสาร์ จันทร์อังคารเอ้ยวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่ต้องใช้ วันเสาร์ที่เท่าไหร่มีไหม
六
เดือน9กันยามีไหมได้บอกวันเสาร์ที่เท่าไหร่ไหม ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้นี่เหอวอวันเสาร์ซิงซีอะไรครับ 六
六
นี่เหอวอซิงซี六ไปกี่โมงมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไปกินข้าวกับฉันไหมที่ร้านอาหารก็เป็นนี่เหอวอซิง
你和我
สี่
ซี六เวลาไม่มี去餐厅吃饭
星期六。
มา
吗ก็ในเมื่อเขาไม่บอกวันที่อะไรคุณก็ไม่ต้องใส่ไป